ครับที่ประชุมจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่สองโดยคณะกรรมาธิการวุฒิสภาตั้งหรือคณะกรรมาธิการเต็มสภาครับ ครับเชิญครับ ท่านนิรุตเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิรุตติสุทธินนท์สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบถ้วนครับ โดยที่มีสมาชิกเสนอให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โดยมีผู้รับรองถูกต้องจะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ โดยที่ข้อบังคับข้อ แปดสิบสาม วรรคสอง กำหนดว่าในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้คณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อได้ไม่เกินหนึ่งในห้าของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมดเมื่อที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ไม่เกินหนึ่งในห้าของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมดจึงไม่เกินสี่คนนะครับ ขอเชิญเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายจิรโรจน์ ศุกลรัตน์ครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพศในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวนสี่ท่านประกอบด้วย หนึ่ง นายปัญญาชูพานิช สอง นายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์ สาม นายสรวุฒิเนื่องจำนง และสี่นางสาวจีรพัฒน์การประเสริฐกิจขอบคุณครับ
ต่อไปเชิญท่านสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิรุตติสุทธินนท์สมาชิกวุฒิสภา
เสนอยัง
ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สิบเอ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร สอง นางสาวนิชาภาสุวรรณนาค สาม นายธนชัยแซ่จึง สี่ นายภูมิพัฒน์ธีรัชกิจไพศาล ห้า นายรุจิภาสมีกุศล หก นายจตุพรเรียงเงิน เจ็ด พลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร แปด นายหมัดอายุเคน เก้า นายมานะมหาสุวีรชัย สิบ นางสาวชยานันท์ติยะตรการชัย สิบเอ็ด นายสืบศักดิ์แววแก้ว สิบสอง นายประหยัดจาตุพรพิทักษ์กุล สิบสาม นางสมศรีอุรมา สิบสี่ นายนายวิรยุทธ์สร้อยทอง สิบห้า นางการเปรมปรีชิตานนท์ สิบหก นายบังกรศรีเจริญกูล สิบเจ็ด นายพิธานพรสิริประธาน ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ ครับมี สมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภาจำนวนสิบเจ็ดคนนะครับ มีผู้รับรองถูกต้อง มีสมาชิกท่านใด เสนอรายชื่อเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ขอเชิญเลขาธิการวุฒิสภาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพศ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน หนึ่ง นายปัญญาชูพานิช สอง นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ สาม นายสรวุฒิเนื่องจำนง สี่ นางสาวจิรพัฒน์การประเสริฐกิจ ห้า นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร หก นางสาวนิชาภาสุวรรณนาค เจ็ด นายธนชัยแซ่จึง แปด นายภูมิพัฒน์ธีรชกิจไพศาล เก้า นายรุจิภาสมีกุศล สิบ นายจตุพรเรียงเงิน สิบเอ็ด พลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร สิบสอง นายอมัตอายุเคน สิบสาม นายมานะมหาสุวีรชัย สิบสี่ นางสาวชยานันติยตราการชัย สิบห้า นายสืบศักดิ์แววแก้ว สิบหก นายประหยัดจตุพรพิทักษ์กุล สิบเจ็ด นางสมศรีอุรามา สิบแปด นายวีรยุทธ์สร้อยทอง สิบเก้า นางการเปรมปรีชิตานนท์ ยี่สิบ นายมังกรศรีเจริญกูล และ ยี่สิบเอ็ด นายพิชาญพรสิริประธาน
ที่ประชุมจะกำหนดเวลาแปรยติกี่วันครับเชิญครับ เชิญครับ
ขออนุญาตครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายนิรุตติสุทธินนท์สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอกำหนดเวลาแปรยติ ภายในเจ็ดวันทำการตามข้อบังคับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
เข้าห้องน้ำก่อนไหม ได้เกียรติ
ครับสมาชิกเสนอกำหนด เวลาแปรยติ ภายในกำหนดเจ็ดวันทำการตามข้อบังคับมีผู้รับรองถูกต้อง มีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชี้แจงครับ